ครูมนตรีลงพื้นที่ตลาดเช้ากิติ ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียง แม้สอบไม่ผ่าน ยังพร้อมรับใช้ประชาชนต่อไป วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นายมนตรีเปรมบุญ ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ลงพื้นที่ตลาดเช้ากิติ ซอยจันทร์ 18/7 แยก 12 แขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรเพื่อขอขอบคุณคะแนนเสียงจากประชาชน ที่ให้การสนับสนุนดร.พัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาถึงแม้จะไม่ได้รับการเลือกตั้ง แต่จะขอยืนหยัดเดินหน้าทำงานต่อไป เพื่อช่วยเหลือประชาชน ซึ่งโดยที่ผ่านมาได้เปิดสำนักงาน ประสานงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สาทร ยานนาวา และพื้นที่ใกล้เคียงในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้าน และยังมีรถพยาบาลเคลื่อนที่รับส่งผู้ป่วยฟรี ซึ่งทำมามากกว่า 30 ปีแล้ว ตลอดจนที่ผ่านมาเคยได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาเขตมาแล้ว เนื่องจากครูมนตรีนั้นเป็นคนพื้นที่ สนิทสนมรู้จักพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และทราบถึงปัญหาต่างๆเป็นอย่างดี จึงได้รับเลือกมาหลายสมัย ล่าสุดได้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคภูมิใจไทย และได้แรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากมาย และหลังจากนับคะแนนเสียงครูมนตรีแล้ว ก็พบว่าได้พ่ายแพ้ให้กับพรรคคู่แข่งไป ด้วยคะแนนเสียงนำไปไม่มากนัก และด้วยสปิริตของครูมนตรีผู้ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้ง ก็ยอมรับผลเลือกตั้งในครั้งนี้ถึงแม้ครูมนตรีจะไม่ชนะการเลือกตั้ง ก็ยังขอทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่สาทรยานนาวา และใกล้เคียงต่อไป อย่างที่เคยทำมามากกว่า 30 ปี เพื่อการพัฒนาเปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้ดีขึ้นต่อไป ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามประชาชนในพื้นที่หลายราย ถึงผลงานของครูมนตรีที่ผ่านมา มีอะไรประทับใจบ้าง ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ครูมนตรีเป็นคนที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนจริง ช่วยเหลือประสานงานให้ได้ทุกเรื่องราว ล่าสุดช่วงโควิด -19 ระบาดหนัก ครูมนตรีกับทีมงานนับ10 คน ลงพื้นที่ฉีดพ่นยา และรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อไปโรงพยาบาลทุกวัน โดยไม่เลือกไม่สนว่าผู้ป่วยนั้นจะใช่คนพื้นที่หรือเป็นแรงงานต่างด้าวหรือไม่ ครูมนตรีช่วยเหลือทุกๆคน จนทีมงานครูมนตรีต้องติดเชื้อจากผู้ป่วยไปด้วยหลายราย แต่ด้วยครูมนตรีก็ไม่เคยย่อท้อแต่อย่างใด ชาวบ้านในพื้นที่รักและนับถือครูมนตรีเป็นอย่างมาก และขอให้ครูมนตรีสู้ๆต่อไป
ผมเองเนี่ย ในนามของผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปต่อแต่เราก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ที่รับชัยชนะ นี่คือฉันทานุมัติที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้แล้ว เราก็ต้องรับฟังในเสียงส่วนนั้น สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพ่อแม่พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์ที่ท่านมอบให้เรานั้น คะแนนจะไม่ไปไหนอย่างแน่นอนครับ แม้ว่าวันนี้ครูมนตรีไม่ได้ไปต่อนะครับ ทีมงานสสดรส้มพัชรินเบอร์ 12เนี่ยไม่ได้ไปต่อ แต่เรายังยืนหยัดคู่พี่น้องประชาชน เราจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสานะครับ 30 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ทีมเรารักสาทรยังสู้พี่น้องต่อไปสู้